เอาตก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับพบกับบ่าวเดอีสานคนไกลบ้านครับ พาพี่น้องมาปล่อยวาวนะครับผมทดสอบว่าวจุฬานะครับขนาด 125 เซนโตไม้พี่น้องนะครับสีดำ ขาใต้ธงชาตินะครับผมนี่ครับ พี่น้องสวยงามนะครับผม ร่มดีพี่น้องนะครับ4 โมงแลงเกาหลีนะครับวันหยุดบ่าวเดคือเก่า มา บ่าวเดสิลองปล่อยจากมือเบิ่งพี่น้อง มุ้ยมองผูกนะครับผม เกือบตำเป็ด โอ้ขึ้นละ ขึ้นง่ายค่ะว่าวตัวนี้ เทสเดียวผ่านเลยครับ ปล่อยจากมือเลย เนี่ยพี่น้องว่าวครับ สีดำขาลายธงชาตินะครับผม <laughs> ล่มแห้งอีหลี ปีกอ่อนนะครับผมว่าวตัวเนี้ย ย้อนปีก็ กินเรียบร้อยนะครับผม เทศเดียวผ่านเลย เดี๋ยวลองยัน เปิดช่องนะครับ ขนาด 125 เซน โอ้ ขึ้นดีพี่น้อง ลั่นทุ่งเลย เชือกไว้นี่นะ น็อต หัวน็อต นี่เชือกเฮา นี่ว่าว โอ้ ขึ้นดี เทสเดียวผ่านนะครับ ว่าวตัวเนี้ย ขึ้นง่ายนะครับ ลมบนเนี่ยบ่ค่อยแฮงนะครับผม มีแต่ลมล่าง ลมล่างแฮงเติบอยู่ ปล่อยจากมือเลย ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวซูม นี่ครับพี่น้อง ลั่นทุ่งนะครับ ลมแฮงอีหลีเนาะ เดี๋ยวมานั่งชมอยู่หม่องนี้นะครับ เพิ่นน่าจะเฮ็ดก่อสร้างใหม่ มาบังลมพี่น้องนะ สิได้ยินเสียงสนูลั่นๆ เลย นี่ว่าวเฮาอยู่ใกล้ๆ นี่ นี่ว่าวเฮานะ นี่ <laughs> อยู่เทิงหัวไกลๆ ลายธงชาติ ขาธงชาตินะ ลั่นทุ่งคือกัน ขึ้นดีครับว่าวตัวนี้ เทสเดียวผ่านเลย ปล่อยจากมือพร้อมนะ ลมมันต่อเนื่องดี ก็เลยปล่อยได้พี่น้อง นี่ครับ ลง เฮาลงแล้ว เอ้า คือลงอ่ะ เดี๋ยวไม่ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มไถนากันนะครับ ไปพี่น้องปล่อยใหม่นะครับผม เมื่อกี้ลมแปรปรวน ลงจังใดบุ ลมครับ ดีอยู่ครับ คือลงเมื่อกี้ ขึ้นดีๆ อยู่ ไป ไปแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ลมเหมิดนะครับผม ลมแปรปรวน ข้างบนบ่มีลมนะ มีแต่ข้างล่าง ลมเบา ข้างบน ข้างบนบ่มีลมนะครับ ลมเบาอยู่ พี่น้องว่า ลมบนบ่มีครับมีแต่ลมล่าง แล่นหาลม แล่นเกี่ยวหาลมแล้วก็สิลง <laughs> พี่น้องว่าวฮะ มาแล้วลมมาแล้วนรกแตกแล้ว ลมบ่แห้งนะครับ ลมเริ่มค่อยนะครับผม หวนหาลมละสิลงแล้ว ลมเบานะครับผม ลงแล้วพี่น้องลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ชึก ลมเหมิดนะครับผม ลมบ่มีแล้วเดี๋ยวไปเก็บกันดีกว่า นี่นะครับว่าวสนูกระจายเลยพี่น้อง ลมเหมิดนะครับผม ลมเริ่มเบาแล้วบ่มีแล้ว ตอนแรกลมแห้งนะครับผม คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม นี่ครับ สนูกับวาวหลุดเลยพี่น้อง ขึ้นดีอยู่ครับเทศเดียวผ่านเลยนะครับผมแต่ว่าล่มกับพอดีแล้วตอนนี้ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะครับผม มาทดสอบว่าวจุฬาเปิดช่อง 125 เซนพี่น้องนะครับผม สนุกกับลั่นทุ่งดีนะครับผม ปล่อยจากมือนะครับผมขึ้นดีครับว่าวตัวนี้ เทศเดียวผ่านเลยนะครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ